อ้าวกราบสวัสดีครับผมวันนี้คุณกำลังอยู่กับช่อง Morgan Channel อีกแล้วนะครับผม และผมก็จะมาเล่นเกม GTA San Real Life กันอีกเช่นเคยเนาะก็ วันนี้เราจะพาเจ้าโจเนาะไปทำงานขนดินใช่ปะขนดินหรือขนข้าววะ น่าจะขนข้าวเนาะไปส่ง นั่นแหละแต่ว่าเราต้องไปส่งที่ไหนสักที่เนาะถ้างั้นเราก็ไปกันเลย รถ มีรถด้วยถ้างั้นเราไปทางนี้เลยเนาะ ตกไปเลย น่าจะขนข้าวนะรู้สึก ไปเดี๋ยวเราไปกันเลย เราก็ มีคนโทรมาหาเจ้าโจนะบอกว่าอยากให้เจ้าโจเนี่ยไปช่วย ขนข้าวให้หน่อยเฮ้ยรถ โอ้โหรถกู มันเริ่มไม่เหมือนชีวิตจริงละ ต้องขับรถดีๆเนาะถ้ามันไม่เหมือนก็ต้องขอโทษด้วยเนาะ มีคนนะติดต่อเจ้าโจให้ไปขนข้าวให้หน่อยเนาะเพราะว่าเขาติดธุระก็เลยแบบ ให้ค่าจ้างโจประมาณ7 ล้านอะท่านผู้ชม ขนข้าวแค่รอบเดียวอะจ้างเจ้าโจ7 ล้านเนาะแสดงว่าเขาต้องรวยมากๆกูขับรถชนชาวบ้านชาวช่องไปมั่วเนี่ย แซง ไปเลย รู้สึกว่ามิวอะ เหมือนมิวเขาจะออกไปทำงานตั้งแต่เช้าแล้วเนาะ ตอนนี้ก็11 โมง รู้สึกว่ามิวออกไปทำงานแต่เช้าแหละเจ้าโจก็ต้องออกมาทำงานด้วยเนาะ วันนี้รถเยอะนิดหน่อยเนาะก็ไม่ถึงกับเยอะมากหรอก ไฟเขียวแล้วโอ้ยรถชนจังวะ โอ้หัวร้อนละ น่าจะไปทางนี้เนาะคนที่จะใช้ให้เราไปส่งของ ทางนี้ทางนี้ นั่นแหละที่นี่แหละ ใช่ปะวะ กูมาถูกที่ปะเนี่ย อ๋อตรงนู้น จำผิด ไหนตรงนี้ จอดรถจอดรถจอดรถก่อน โอเคเราจอดไว้ที่นี่ แล้วเราก็จะเดินมาเก็บเงินตรงนี้ได้นะ ไปงั้นเราเข้าไปเลยละกัน เขาให้เราส่งอะไรเนี่ย ส่งของเหรอแล้วมันอยู่ที่ไหน แป๊บผมขอดู minimap ก่อนนะฮะ มี minimap มันให้เราไปส่งที่ไหนโอ้ใกล้ๆ เราต้องไปเส้นทางหลักเท่านั้นนะเราไม่สามารถไปเส้นทางเล็กได้เนาะ ถ้างั้นเราก็ ทางนี้เลย เราห้ามขับรถชนด้วยประเด็น เจ้าโจก็ต้องไปส่งของเนาะ ถ้าคลิปนี้น่าเบื่อก็ต้องขอโทษด้วยเนาะ อ้าวชนะสวัสดีครับสวัสดีขับรถดีๆนะนายโอเคครับ โอ้โอ้โอ้มีรถเอ้ยมาขับตัดหน้าฉันทำไม โอ้มอไซค์มอไซค์ เฮ้ยไอพวกรถใหญ่อะเสียสละให้มอไซค์มั่งเด้ แล้วลงไปต่อยเลย วันนี้ก็ถือว่ารถเยอะเนาะแท็กซี่เยอะมากเลยอะ โอ้แท็กซี่มึงขับกันแบบโอ้โห แย่มากนะพวกมึงนะ ขออภัยในคำหยาบด้วยนะครับผม ไป ขับไปเรื่อยๆนะถ้าผมพากย์ไม่สนุกก็ต้องขอโทษด้วยเนาะไป โอ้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  เฮ้ยทำไมวันนี้แท็กซี่มันเยอะจังวะเยอะผิดปกติอะเนี่ย โอ้ย โอ้ย เอ้ยเดี๋ยวเทรลเลอร์หลุด ตายตายตายสภาพนี้เฮ้ยเอ้ย พังไอสัตว์รถกูพังหมด จะไปถึงที่ไหมเนี่ย ตายรู้งี้กูไปทางลัดดีกว่า ถ้ารู้ว่าในเมืองรถขับได้ ส้นตีนขนาดนี้ โอ้ย โอเคครับมาเรามาเริ่มกันใหม่เนาะ เมื่อกี้มันเกิดหาเหวอะไรขึ้นไม่รู้โคตรหัวร้อนเลยเซ็งมากเลยเนาะ ไปเรามาเริ่มกันใหม่ คราวนี้กูจะไปทางลัดแล้ว ให้กูไปส่งที่ไหนกูจะไปทางลัดกูไม่สนแล้วว่าโอ้ย โอ้โห งั้นไม่เป็นไรแถวนี้รถมันไม่ได้แบบเยอะขนาดนั้นเราขึ้นทางด่วนได้เนาะ ไป เราไม่จำเป็นต้องใช้ทางลัดเนาะเพราะเส้นทางมันใกล้ๆไม่ต้องอ้อมแล้ว โอ้ยคุณตำรวจ เอ้าทำไมมัน3ดาววะ เฮ้ยกูงงนะเนี่ย กูย้อนสอนเลยละกันกูไม่สนละเล่นถูกเล่นที่อะไร โอ้มัน3ดาวว่ะ ทำไมมันขึ้น3ดาวอ่ะ โอ้ยมีตำรวจเข้ามาอีก ดาวต้องหายดาวต้องหาย โอ้ยมันเริ่มไม่เป็นชีวิตจริงแล้วเนี่ย ทำไมมันขึ้น3ดาวอ่ะ กูยังไม่ได้ทำเหี้ยเลยตำรวจเดี๋ยวกูลงไปช้อนหน้าแกงหรอก ตำรวจมันไล่หลัง โอ้ย ตายตายตาย ตำรวจมาไล่หลังอย่างนี้ เออทำไมมันขึ้น3ดาววะ ผมงงมากเลยครับ ผมงงจริงนะเนี่ย มันขึ้น3ดาว ไปงั้นเราก็ไม่ต้องไปสนใจกัน เราก็ต้องพาเจ้าโจขับรถ เอ้ย มึงอย่า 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 โอ้ย โมโหเนี่ย ถ้าคลิปนี้ผมหัวร้อนต้องขออภัยด้วยนะครับผม มันหัวร้อนจริงๆ เนาะ ไปถ้างั้นเราก็จะเล่นแบบชีวิตจริงเลยแหละ แต่ถ้ามันไม่เหมือนก็ต้องขอโทษด้วยเนาะ คลิปนี้อาจจะไม่เหมือนชีวิตจริงเลยเนาะ ไม่เหมือนเลยอะคือไม่เหมือนเลยอะ เออ แต่ผมก็จะพยายามเล่นอย่างเหมือนที่สุดเนาะ ไป มึงมาขับเบียดทำไมวะ โอ้ อีห่า ไปเราไปกันเลย เราต้องลงทางนี้นะครับผม เราต้องอ่านป้ายด้วย ไป ถนนมันเล็ก ตำรวจแม่งก็ตามกูจังเลยโอ้ จอดไม่ได้นะผมโดนจับแน่ๆ โอเค มาส่งถึงที่ 4,000 แล้วดาวแม่งก็หาย โอ้ย สำหรับวันนี้ก็น่าเบื่อนะครับผมก็ โจก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากเจ้าโจนะ พร้อมกับแสงตะวันนั้น สดใสมากนะครับผมดูดิ สวยมาก ถ้างั้นผมขอถ่ายรูปสักแชะหนึ่งเนาะ โอเคถ่ายละแชะหนึ่ง เอา นั่นแหละก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากโจนะ แต่ถ้ามันน่าเบื่อจริงๆเดี๋ยวผมก็จะกลับมาแก้ไขอีกรอบเนาะ ถ้ามันน่าเบื่อนะ ผมจะทำให้มันดีกว่านี้นะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะ ขอลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ มอไซค์มึงจะรีบไปไหนวะโอ้